ของแท้ครับ เออ รุ่นเดียวครับรุ่นเดียวตับหวานรุ่นเดียวตับหวาน อีสุดยอด <laughs> ของแท้ครับนี่น่าแซ่บครับ อ่าครับ มื้อนี้มาล้มงัวใส่ออกพรรษาพี่น้อง ได้แล้วนี่สองขาครับ ทีมงานกำลังปาดอยู่นะครับ โอ้แก้วอยู่ใส่แก้วคมๆเนี่ยมีบ่น้อเนี่ยเฮ้ย บ่ทันได้ขมตาดีตัวเนี่ย <laughs> นี่ครับ อยู่เทิงรถซาเล้งนะครับ นี่แนวกินอยู่หันครับ มือแก่กับแก่อย่างเดียว
แป้งแมวมาสิผูกให้อยู่หั่น
<laughs>
มันดูกมันกองกระมืออยู่หั่นว่ามันเป็นตันมันต้น
คือห้องไรเพิ่นอยู่วางมา เอออยู่เดียว
ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่
หน้าเขาเดี๋ยวไป
มีแต่มืออาชีพล้วนๆล่ะครับอยู่เนี่ย
แต่เขา
<laughs> เรามาเบิ่งงัวแล้วแล้วพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ได้ขาใหญ่อยู่ครับเนี่ยพี่น้อง นี่แหละครับเฮ็ดไว้แบ่งปันกันครับ
จะเผากลับบ้านนี้จ่าผมด้วย
ในลูกไส้ใหญ่มากตัวนี้
นี่ครับผลครับ
เอาบักบอยมันก็บ่เอาหนังหัวออก
มืออาชีพครับ อดีตเจ้าของเขียงเนี่ยด้วยครับเนี่ยฟันโปกๆอยู่นั่นนะ ปาดไว้ถ้าดึงดีครับเนี่ย
เขาไม่ดิ
เห็นป่ะครับกำลังฟันหลอกอยู่นะครับ
บอกผิดเลยดิ
ทุกชิ้นส่วนนี่ต้องได้ให้มันหมดครับ ให้แบ่งปันกัน <laughs>
จะดึงขาใดแนวตาเลียดเนี่ย
ขี้เกียจไปเอาเหล่าไหมขี้เกียจ
มันเข้าบ้านอยู่มันเข้าบ้าน ปล่อยแห้ง
ซอยกันหลายๆครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็เลยต้องซอยกันครับ อ่านครับผู้เสียน้ำเงินตำนานครับนั่นนะ ตำนานครับวางมือแล้ว
เสียสมไม่ได้แก่เบียร์
อันนี้กินอย่างเดียวครับเนี่ยกินอย่างเดียว
เขาเรียกว่าโปรโมเตอร์
ผู้จัดผู้จัด โอ้ยากอยู่ครับการเฮ็ดบ่เป็นเนี่ย ซัวสิได้กรรมวิธีแต่ละอย่าง
โอ้ยเสียเสีย
นี่ครับกำลังจะเอาเลือดครับ
โอ้นั่นสิแนวตักเลือด
แนวตักเลือดมาตรฐาน ขวดน้ำนี่ละตักเอา
นี่หันมันมีจักหน่อยบ่ มันออกมาแล้ว
บ่อึดเลี้ยงว่า
เอาเลือดให้มันได้หลายที่สุดครับ ดูแลก็แลออก
ออกดาบ
อย่าว่าว่างัวตัวใหญ่เด้อเมียจมให้ดิ เอาบ่เป็นพวกเจ้า แม่นบ่ไหว
ต้องบอกว่างัวตัวน้อยวะ เดี๋ยวเมียสิให้ให้
สมราคาหรือว่า
เออ มันย้ายเราไปเปิดเบิ่งเห็นโอ้ยว่างัวตัวใหญ่ตัวนั้นมันว่าราคานี้ผสมกันบ่ได้ว่าเด้
นี่แม่นี่แม่ผ้านี่ซาขี่ออกมามันจะวาง ขี่มันน่ะนะมันอังมันขี่ด้วย
เขียวลืนตือเลยครับ ขี่ล้วนๆ
เอาแล่นแล่นไปแล่นไปเอา หน้าไป แม่น
โอ้ยบ่อยเอาดูสู้นี่ซื้อไข่ครับต้องเอาดันหน้าครับ
นี่ครับขี่ล้วนๆครับ
ว่าจะถือมาอยู่นี่มันหันไหมว่าข่าวงัวนี่สิมีเหล่าอยู่ที่มัน โอ้ยคิดผิดเลยบ่เนี่ย ดึงดึงค้นแห้งอ่ะดึงจับ
ไว้ ไว้จะไปดึง
อ๋อกำลังจะแบ่งกันออกแล้วนะ
ปล่อยต่อต้าไปไงดึงจน
จับอันนั้นดึงดึงเอา เอาลงไปใส่ละนี่ อาจอยไปแหะนี่ลงมา
ดึงแหละปาดครับ
เพิ่นดึงขวกออกมาเลยทั้งพุ่งทั้งโคนมันนั่น ตักเอาเลือดตัวบัด
กำลังสิแหละออกครับเบิ่งนู่นน่ะ
เบิ่งอะเมื่อเก็บแข้ง
เฝ้า อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้มาตรฐานเบิ่งเลือดเต็มโค้งเลยพุ่นน่ะ
เอาทั้ง ที่ล้นออกทั้งนี้
เบิ่งเนาะผู้ใดสิสดเนาะนี่
เรื่องบัดซอยลงมา ผู้แหะก็แหะ
<laughs>
นั่นน่ะบ่ได้สดยากดอกก้อนนั่นน่ะมุม
ลงมา
อืม
เลยนั่นน่ะ
เลือดพันตับวะ
ใส่เอาแต่ว่า
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวกัน
ใหญ่ขึ้นนี่พาหมูขาสินะ
เออไก่เอาเลือดมาเดี๋ยวหันเอาถ้วยมาเดี๋ยว
เลือดเต็มเลย
มีอยู่
มันเพี้ยนมัน
โอ้เลือดไหม มาตรฐานเลยไป แม่นเติบตัวเนี่ยยังได้หลายปะเนี่ย
พวกอัน พวกพวกนั้นเอา ปล่อยถิ่มไปเลยพวกกันขางัวคุณอ่ะ
อืม
เข้าจ้าน น้ำผสมเลือดน้อยหนึ่งไม่เขา ใส่ที่
บ่อันพวกกันพวกงัวคุณเขาบ่เอาเลยเขาปาดคอแล้วก็ปล่อย
พวกแขกเนาะ
ว่าแขกเรามีแต่ไทยนี่ล่ะ
โอ้ได้เลือดหลายอยู่ครับ
คันคันเอาอันเฮ็ดปุ่นมันต้องเอาเลียดเด้ผู้ละคนก็ถามหาเด้ เอาบ่หลายเด้เอาอัน มาแบ่งกัน ถือคนละร้อยก็บาทสองร้อยห้าสิบมาสิน่ะถามหาเลียดผู้เด้ว่า
ดึงขาดเลยมั้ง
ดึงดึงดึงนี่ออกมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ยังกันนะมันคือเป็นก้อนโคโลที่ใส่สุดที่น่ะ โอ้ยตกใจเป็นก้อนกลมๆมันบีไหม
จักไอ้นี่น้อยนั่นน่ะ
โอ้เบียร์ใหญ่อยู่เบียร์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 เห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 ของขมครับ นี่ของขมอ่ะ เจ้าของงัวเพิ่นบอกว่าให้ได้งัวตัวน้อยๆท่านว่าเมียเพิ่นสิเห็น <laughs> ว่างัวตัวใหญ่มันไม่ผสม <laughs> มาแล้วของขมอ่ะ
เอาวางเบิดรถเอาวางมาฮอดตับ
เอาเอาบีออกก่อนเอาบีออกไว้ถือไว้ก่อน
ถือนะ
ให้ถือโชว์เบิ่งด้วยเนี่ยของขมอ่ะ
จังค่อยเอาตับออก
บาดแว้งเลยเนาะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปากไปได้ยากอีกละ
ของขมของขมครับ
เดี๋ยวเห็นแล้วผมไม่เห็นนะ
อ้าวนี่ที่
เส้นเราก็แซ่บตัวเดียว
เราก็เอาขาออกก่อน
เขาก็ได้
ครับ
สองขา
ว่ามันมันพ่อ
หนาคมเรากำลังเอาของขมออกมาให้เบิ่งครับเนี่ย
แม่นแม่นนั่นเอาเอาเอาออก
ใหญ่ปานใดเนี่ย
ก็บ่บ่ต้อง
เอาชูเบิ่งดูน่ะโอ้
เอาโชว์โชว์โชว์
ของขมครับของขม
โชว์โชว์
ขานี่เขาไว้นี่ถ้าเป็น
นี่ของขมครับ <laughs> สดเลยครับสดเลย
ว่าตัวละหมื่น
<laughs> ใส่เจลได้แล้วบาดเนี่ย
ของสเปรย์เขาจะเห็นมือแปดเนี่ย
โอ้ยถามทางนี้
มือแปด
เอฟสิบแปด
ซอยกันหลายอยู่ครับ
คนเอาไปทั้งหน้า
ได้เราอีกขาหนึ่ง
มันแล้วถ้าเลี้ยงเต็มบ้านเนาะเต็ม
จะเข้ากันนะ
ส่วนนี้กำลังซอยอยู่ครับ
เอามาที่บอกได้ว่า
ว่าวว่าวไม่
ทั้งพี่เฮ็ดเนื้อไปครับ ทั้งพี่หน้าที่ในการซิมครับว่าของมันสดแท้บ่ ซิมเบิ่งของสดแท้บ่ อันขาวๆนั่นเขาเอิ้นหยังครับเนี่ย
ข้าวข้าวข้าว
เอิกบักพร้าว โอ้ของสูงนี่น่ะบักพร้าว
เดี๋ยวให้ถืออย่าง
<laughs> ใส่ขมเราเอิกบักพร้าว ลูกพี่ ชิมเบิ่งดูมันแซ่บบ่เนี่ยมันใส่บีไปหรอมันเป็นจังไดพุ่นน่ะ แซ่บคัก
ผมมาลำ
เอ้ย
มันว่าเบียน
ซอยตับเด้อบัดนี้ซอยตับซอยตับ เอ้ย กินเข้าไป แนวใดมันแซ่บก็ฟ้าวกิน ตายไปได้กินในข้านทูบด้วยเนี่ย
ตอนนั้นนั่นว่าไม่ได้กินเด้
<laughs> ตอนนั้นว่าบ่ได้กินได้ได้พาหน่อยๆได้ครับยังไงก็กินฟ้าวกินไป
กินเราไปเอาตั้ง
มันค่อยตายบ่ ค่อยตายบ่ ค่อยตาย บ่คือไปกอกตัว
<laughs> ตายที่ตายแล้ว
กินดีแล้ว
นี่ครับกำลังซอยตับครับ
ย่างได้เนาะ
ตับหวานครับตับหวาน
ย่งได้ตัว
โอ้แซ่บๆครับ
ได้เผา แท้ๆละเด้อ ไปเอามา
ตับหวานครับ
ขนาดนั้น
ฮะ
บอกสิมันถือหลายคนนี่ครับ
อันนี้เออมะพร้าวครับ
มันบ่ถือแล้วผมนี่ถือหลายคนนี่
เจียวขมครับกับน้ำชา
เตรียมมายะคันว่าค่อยตายเตรียมมายะ
มันก็ธรรมดามันก็ใส่งานหลายมันก็มีอายุเสียมเหมือนกัน
เป็นแต่แซ่บครับเป็นแต่แซ่บครับ
อย่าไปคิดว่าเจ้าของสิน เก่งไปเรื่อย
มียังครับเนี่ย สามสิบกีบเอ้ย พ่วนถือขวดสีน้ำตาลอีกกระถือคักถือเนี่ยเป็นยังไงโอ้โหจากวางจักเตีย เนี่ยโอ้ กูน่ะเบิ่งวิธีการเปิดเพิ่นดูกูน่ะ ซอยจุครับ สามสิบกีบครับ มีแต่ของแซ่บๆด้วยนะ มีแต่ของแซ่บทั้งนั้นเลยครับ ลองเบิ่งมุมบรรยากาศพร้อมเนี่ย ใกล้ๆกับมองลมงัวนี่ครับ หมอน้อยๆนั่นบ่ธรรมดาเด้อน่ะมันกินตับหวานไหม กินตับหวานมาสามสี่คำบ่เด้อน่ะ โอ้ <laughs> เพิ่งซอยสามสิบกีบครับ
โอ้มันบอกมันบอกว่าวันมาหาเรื่องของ
เออแม่นอยู่ เออผู้ใดเว้าผิดใจมันน่ะ
กล้วยออกมาไปเลย
<laughs>
มันบ่เรื่องนี่
ว่าว่า
มาสามสิบ
มามาแล้วแล้วครับแล้วแล้วผู้ใดสิมาซิมก่อนน่ะ อ่ะผมก็ตาซิมแล้ว สามสิบปีเอาให้กินไป มากินน่ะ กินได้แต่ห้ามแก้ <laughs>
ต่อปอกเขาหรอกเขาว่ามาไปหาเขาว่าเห็นตัวข้างตัวน่ะ
บรรยากาศครับ ของแท้ครับ เออ รุ่นเยาครับรุ่นเยาตับหวานรุ่นเยาตับหวาน อีสุดยอด <laughs> ของแท้ครับนี่น่าเสียบครับ
ของไปของไปไป
นั่งเห็ดกันอยู่ครับ
เปียกมอนยอด
แมงพงหมาไตทั้งหลังคุณนะ เดี๋ยว แมงพงหมาไตทั้งหลัง มันนี่กัดคอเจ้าด้วยนะ นี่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  <laughs> แมงนบ นี่ครับ ใกล้ๆครับ มาทานเจ็บๆทั้งพุ่นถือเก ทั้งพุ่นถือถืออันเมามักอันนี้อันนี้เข่ามักทั้งเบีย <laughs> ตัวละอย่างทั้งพุ่น ทั้งพุ่นเบียร์ทั้งพี่เราขาวโอ้ย ของของของข้าวเนี่ยมันต้องคู่กัน นั่นเห็นปะ มันต้องสีได้ยกใกล้ๆกันทั้งเสียโอ้ยมาตรฐาน แก้ข้าวอ่ะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเอาไปวางไว้เฮ็ดหยังนะ อยู่ทั้งหัวคุณนะ นี่ครับ ลิ้นอย่างเดียวสิบ่กินเลยนะ เอา
เดียวสองสันเด้อ พูดถึงได้สองสัน
นี่ครับ เฮ็ดอยู่สั่นข้าวสั่น <laughs> แก่ข้าวจากบาทกัน นี่แหละของแท้ครับ เออ โอ้ยหมอน้อยๆนั่นเฮ็ดหยังเนาะเสด็จเลยว่างั้น <laughs> โอ้ยตกใจผู้ปาดเนี่ยกันมีดมันตกหลุดมือพุ่นน่ะบอก <laughs> กำลังกำลังปาดเนี่ยอยู่มีดหลุดมือมัน <laughs> เสด็จ <laughs> ดังมาแข้งเลย
ว่าแต่มันเรื่องผมหนักแต่ว่าผมยอมอยู่ ว่าเมียนผมลุกขึ้นมาผมยังไปวัดได้อยู่เนาะ
วันนี้เอาไปครึ่งเดียว
ตอนนี้ก็หาหมู หาหมูเลียดกินไปบ่ยากได้ป่ะ
เอาเจียวมาให้เราเนี่ยนะเรากำลังจะกินน่ะ
เอาเอาเอา
บ่ยากดอกเจ้า
มีว่ามีผู้แบ่งเสียแบ่งเลียดไป
โอ้ปาดขาโค้งเหรอ
กินข้าดูกัน เลียดแบ่งไป แล้วแต่ได้บ่ ลาลาลาไปไม่ได้
โอ้มันที่เฮียเนี่ยน่ะจับไปซอยแล้วเนี่ยน่ะ โอ้ย
ลูกตกลางกับผม
<laughs> แนวมันหายากด้วยน่ะ
ลูกตกลางกับผมก็ไม่ดี
อืม ยุ่มยำยุ่มยำครับกำลังเสียบเลยนี่ นี่ละเร็วเร็วโอ้หมดกัดขา
อันนึงกับไส้หมออันนึงกับไส้
หัวนะหัวบ่
ต้องไปเช็คเช็คถุงกัน ใส่น้ำก่อนจะพอใส่
มามามากินน้ำกันครับ สดบังดูเจ้านั่นน่ะ
หมุนหมุนหมุนรอบกันไงหมุนหมุนก่อน เอาอีกลูกเดี๋ยวไป
โอ้ยคนมือเทียงๆมีบ่เหรอไม่แต่เสียดายเถอะ
นั่นน่ะเห็นบ่บ่พลาดเลย
เออ
ว่าสั้นเลย
ผมไปเป็นของปีศาจเนาะก็จะลาเป็นของแม่ทัพนี่
<laughs>
เรียกคนได้บ่
นี่ละหวงสุดอ่ะ คือนี่ละ <laughs> นี่ครับได้มาแล้วก็มาปันพูดกันครับเนี่ย ปันเป็นพูด โต๊ะหันแบ่งกันเป็นสองชุดครับ เดี๋ยวมาแบ่งเป็นพูด อันนี้พูดนึงเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้พัน
พูดละห้าร้อยพูดละพัน
อันนี้พูดละพันครับเนี่ยเนื้อพันหนึ่ง
พันเดี๋ยวเบิร์ดจุ๊บเนี่ย
อืม ยังพูดกับพันในแบ่งเนี่ยอันนั้นพูดละพันครับ
กินเป็นอย่างนะว่าพูด
มันพูดใหญ่มันไม่ดีหรอก
พูดแง่ป่ะเนี่ย
มันพูดใหญ่ มันไม่ดี
มันพูดใหญ่
พูดใหญ่มันน่าเกลียดเกินไม่ต้องไปคบกับมันพูดใหญ่
มันพูดใหญ่นะ โอ้พูดดีพูดแง่ครับครับว่าเป็นตาครบด้วยนะ
คบไม่ได้ครับพูดใหญ่
หัวตัวละหมื่นหก
พูดละพันครับ พูดใหญ่ครับ ว่าเป็นตาคบกันหรอก
ไม่ได้หรอกพูดใหญ่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับแบ่งปันกันพูดกันแบ่งกันกินพี่น้องกันครับผม อ่ะสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ